ถ้าอยากจะเติบโตในเกม Line Idol Ranger แล้วก็มาลงดันกัน ใช่ครับสำหรับเกมนี้ก็มี dungeon ให้ลงทั้งหมด 5 dungeon ด้วยกันครับ ไม่ว่าจะเป็น dungeon Mimic dungeon เหมืองแร่ dungeon ผนึก 1 และ 2 และดันแดนเถื่อนนั่นเองครับ ซึ่งดันเหล่านี้ก็จะมอบวัตถุดิบให้เรามากมายทำให้ทีมของเราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้น เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลง dungeon Mimic ให้เพื่อนๆดูกันนะฮะซึ่งตอนนี้ผมก็เล่นมาถึงเลเวล 22 แล้วครับ เมื่อกดเริ่มนะครับตรงนี้ฮะมันก็จะให้เราเนี่ยเข้ามาสู้กับ Mimic และเราจะต้องกำจัด Mimic ให้ทันก่อนเวลา 1 นาที ถึงจะถือว่าผ่านและไปยังเลเวลต่อไปนั่นเองนี่ฮะทีมของผมก็ผ่านได้ชิวๆนี่เรียบร้อยครับพอผ่าน dungeon Mimic แล้วเราก็จะได้เหรียญไปอัพทีมของเราอีกนั่นเอง ด้านอื่นๆเนี่ยก็จะให้ทรัพยากรที่แตกต่างกันด้วยนะครับก็อย่าลืมมาลงกันนะครับหลังจากที่เราลง dungeon หาทรัพยากรอัพทีมกันจนตึงๆแล้วนะครับเราก็มาที่ arena ครับสนามประลองนะตรงนี้เนี่ยมันคือโหมด PVP ที่ให้เราเนี่ยสามารถไปต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นได้นะครับและมีการจัด ranking เป็น season season ด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับพอไต่แล้วเนี่ยเราจะได้แต้มร้านค้าสนามประลองมาแลกของอีกด้วยครับเดี๋ยววันนี้ผมจะไปตบคนให้ดูเลย ตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นมา 3 รายชื่อครับถ้าคนไหนที่เราคิดว่าสู้ไหวเนี่ยเราก็กดจิ้มได้เลย แต่ถ้าเราคิดว่าไม่ไหวว่ะเราก็กดฟรี refresh ไปก่อนครับนี่ refresh ได้ฟรี 3 ครั้ง สามารถรีได้อีกครับไม่เสียค่าใช้จ่ายฟรี 3 ครั้งเดี๋ยวเรามาลองสู้กับคนนี้ดูนะครับว่าเราจะไหวหรือเปล่านะครับผมไปกดลุยเลยครับคนนี้ชนะได้ 20 ด้วยนะครับเริ่มแล้วครับผมเริ่มมาจิ้มที่ลูกสมุนตัวสีเขียวฝั่งเขาก่อนแล้วร่วงไปแล้วฮะและยังมีลูกสมุนสีดำครับฝั่งเราก็ร่วงเหมือนกันแล้วยังไงปล่อย skill ใส่กันครับแต่ skill ผมตึงกว่าครับเรียบร้อยมันเหลือแค่ 2 ตัวครับ ranger แต่ skill เขาก็หมู่อยู่เรียบร้อยจิ้มหมดชนะครับผมนี่เราก็บวกมาเลย 20 นะครับแค่นี้ฮะก็จะเป็นการ arena แล้วเพื่อนๆก็สามารถไปไต่ rank กันต่อได้เลยครับและนอกจาก arena แล้วนะครับในวิหารแห่งความกล้าเนี่ยยังมีตัวโหมด challenge ด้วยครับซึ่งโหมดนี้เนี่ยมันจะเป็นโหมดตีบอสทุกคนนะพอตีบอส challenge เสร็จเนี่ยสามารถเอาแต้มมาแลกในร้านค้า challenge ได้ด้วยนะฮะมีตัวกาชาการ์ดตัวกาชา ranger อะไรแลกแล้วก็อุปกรณ์อัปเกรดต่างๆเพียบเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลอง challenge ให้เพื่อนๆดูครับตอนนี้เป็นตัวนกไฟฮะไปลุยเลยครับ15 วินาทีจัดนกไฟหน่อยครับทำ damage ได้เท่าไหร่อันดับของคุณก็จะยิ่งดีนะครับเพราะฉะนั้นต้องจัดทีมให้ดีจัดทีมให้ตึงนะเพื่อที่จะได้รูด damage ได้เยอะๆเรียบร้อยฮะของผมได้ไปแล้วนะฮะนี่เห็นไหมได้แต้มด้วยนะครับ56 แต้มก็เอาไปแลกได้ครับและเจ้าโหมดสวนของภูตนะครับก็ยังสามารถนะฮะให้เราเนี่ยไปเก็บเห็ดต่างๆได้ครับพอเก็บเห็ดแล้วเราก็สามารถที่จะเอามาอัพตัวของ passive กับลูลูแล้วก็ลาล่าได้ด้วยครับและเกมนี้ยังเป็นมิตรกับสายฟรีมากเพราะว่าสามารถสุ่มฟรีได้เพียงแค่คุณดูโฆษณานั่นเองนะครับแต่ใครที่แบบหลุดพ้นจากสายฟรีแบบผมแล้วนะครับก็ซื้อแพ็ค skip ad นะครับกดจิ้มทีเดียวเนี่ยมันก็สุ่มให้เราเลยครับมีทั้งตรงนี้นะฮะที่อัญเชิญนะฮะแล้วก็ยังมีในร้านค้าด้วยครับนี่ร้านค้าเนี่ยจะมีรับของฟรีแค่ดู ad นี่เห็นไหมปึ๊บนี่ได้เลยอันนี้ผมจิ้มแล้วไม่ต้องดู ad เพราะว่าผมซื้อ skip ad เรียบร้อยแล้วครับรออะไรอยู่ล่ะครับอย่าลืมโหลด Line Idol Ranger มาเล่นกัน